คุณผู้ชมครับเมื่อเวลา 9:30 น.ที่ผ่านมานะครับที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีคณะผู้พิพากษาออกบัลลังก์อ่านคำสั่งในคดีคศ 2/2567 คดีที่พมจ.จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเป็นผู้ร้องให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองสวัสดิภาพน้องไนท์ห้ามไม่ให้นางสาวณัฐพรแม่ของน้องไนท์กับพวกรวม2คนโดยขอให้ศาลมีคำสั่ง 1. ห้ามนำกิจกรรมไลฟ์สดอันเกี่ยวกับการเชื่อมจิต 2. ห้ามเผยแพร่คำสอนทางพุทธศาสนาอันเป็นการบิดเบือนหรือผิดเพี้ยนจากหลักทางพระพุทธศาสนาและไม่ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎก 3. ห้ามใช้สื่อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กในการดำเนินกิจกรรมเชื่อมจิตไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายรวมถึงภาพเคลื่อนไหวหรือสื่ออื่นๆที่เป็นการยืนยันถึงตัวเด็ก 4. ห้ามจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมจิตและ 5. ออกคำสั่งกำหนดมาตรการหรือวิธีการเพื่อเป็นการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กตามที่ศาลเห็นสมควรซึ่งศาลนะครับได้มีคำสั่งตามคำร้องของพม.ให้มีการนำเด็กไปตรวจสุขภาพที่สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคใต้ภายใน15วันหลังจากคำสั่งศาลและให้ตรวจ2ครั้งภายใน6เดือนและให้แพทย์รายงานต่อศาลทราบด้วยทั้งนี้ศาลสั่งห้ามนำเด็กทำกิจกรรมไลฟ์สดเกี่ยวกับการเชื่อมจิตเผยแพร่คำสอนทางพุทธศาสนาอันเป็นการบิดเบือนหรือผิดเพี้ยนจากหลักทางพระพุทธศาสนาและไม่ปรากฏหลักฐานในพระไตรปิฎกห้ามใช้สื่อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กในการดำเนินกิจกรรมเชื่อมจิตไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายรวมถึงภาพเคลื่อนไหวหรือสื่ออื่นที่เป็นการยืนยันถึงตัวเด็กและออกคำสั่งกำหนดมาตรการหรือวิธีการเพื่อเป็นการคุ้มครองกับพม.เนื่องจากพนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจอยู่แล้วเนื่องจากได้รับการแต่งตั้งจากรัฐมนตรีโดยไม่ต้องรอให้ศาลสั่งในการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กหากไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษจำคุกด้านนางสาวชลดาชนะศรีรัตนกุลนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าในรายละเอียดคำสั่งศาลเราไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากต้องเป็นไปตามพรบคุ้มครองเด็กนางสาวชลดายังกล่าวต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้พมจ.จะได้ร่วมกับผู้ปกครองในการปฏิบัติตามคำสั่งศาลโดยเฉพาะการวางแผนการเลี้ยงดูลูกในทุกๆด้านทั้งด้านสังคมการศึกษาและการนำเด็กไปทำกิจกรรมซึ่งศาลได้กำชับผู้ปกครองให้ดำเนินการตามคำสั่งศาลอย่างเคร่งครัดหากไม่ปฏิบัติตามก็จะมีความผิดตามกฎหมาย